การรวบรวมเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินครึ่งหนึ่งภายในสภาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ แต่ด้วยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทำให้มีเรื่องของการที่สวเนี่ยมาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีทำให้เสียงสนับสนุนขยายเพดานไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงณขณะนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ แต่ว่าย้อนดูกลับไปเนี่ยบอกว่าเสียงเนี่ยรวบรวมน่าจะครบเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะมาการันตีครับว่าจะสามารถปิดสวิตช์สวโดยใช้เสียงสสอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ผ่านในเรื่องของพรรคก้าวไกล เนื่องจาก voter ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเรียกร้องมาว่าไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไปโหวตสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตามครับ ณ ขณะนี้เองเนี่ยมติของพรรคก้าวไกลยังไม่เปิดมาว่าตกลงแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติว่าอย่างไร แต่ซึ่งณขณะนี้เองทางสวซุ้มเสียงก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะมีการเทคะแนนไปให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับ อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นครับว่าการร่วมรัฐบาลแบบที่ไม่มีพรรคของสองลุงเนี่ยจะนำพาให้พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่